กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ หนูชื่อพานะคะ เป็นพนักงานประจำ ปกติแล้วคือในการใช้ชีวิตประจำวันเราอ่ะจะไม่ค่อยได้ใช้ภาษาบาลี แล้วคราวเนี้ย คติธรรมประจำใจของหนูก็คือคบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้น แล้วในภาษาบาลีจะต้องพูดว่าอย่างไรคะ ขอรบกวนพระอาจารย์แนะนำหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร ขอบคุณขอบใจโยมที่ถามมาในภาษาบาลี ว่าการคบคน ที่เราคบกันอยู่ทุกวันนี้เป็นอย่างไรทำไมต้องใช้คำว่าคบคน ภาษาบาลีบอกไว้ชัดว่ายังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นไรก็เป็นคนเช่นนั้น ท่านหมายความว่า เราคบคน เราไม่ได้คบเพียงแต่สักว่าผิวเผิน แต่การคบเนี่ยภาษาบาลีว่าเสวะหรือสีวะแปลว่าเสพคุ้น เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัย จากเราเป็นคน ดี ถ้าคบคนดีก็ดียิ่งขึ้น ไปคบคนไม่ดีเราก็จะไม่ดีกับเขาไปด้วย ในมงคลท่านอธิบายไว้อยู่ ช้างของพระราชาเป็นช้างที่สมบูรณ์แบบ แต่วันหนึ่ง วันนั้น คนเลี้ยงช้างไม่สบาย แล้วให้คนเลี้ยงช้างคนอื่นมาแทน ซึ่งคนเลี้ยงช้างที่มาแทนนั้น เป็นคนพิการ ขากระเพก มาเลี้ยงช้างแทน เมื่อเดินนำช้างช้างก็คิดว่า คนเลี้ยงช้างสอนให้เราเดินขากระเพกไปด้วย ช้างเลยเดินขากระเพกไปด้วย ซึ่งไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลย เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้พระราชาก็เอ๊ะทำไมช้าง เดินขากระเพก จึงหาวิธีการช้างเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหรือเปล่าก็ไปดูไม่มี ทำทุกอย่างแล้ว สุดท้ายเปลี่ยนคนเลี้ยง ให้คนเลี้ยงที่ไม่เดินขากระเพกคนเดิมมาเลี้ยง ช้างนั้นก็กลับมาเดินตามปกติ นี่ท่านเรียกว่าคบคนอย่างไรก็เป็นคนอย่างนั้น คบคนดีเราก็ดีไปด้วย กลิ่นคุณงามความดีของเขาก็พลอยมาประดับที่ตัวเราดูดิมีคนดีๆทั้งนั้น เราก็พลอยได้รับคุณงามความดีไปด้วย แต่ถ้าคบคนที่ไม่ดี กลิ่นของความไม่ดีนั้นก็จะมา สู่ตัวเราดูที่เพื่อนเขาแต่ละคนไม่ดีทั้งนั้นเลยเราทั้งที่เราไม่ได้เป็นอย่างเขาเลยฉะนั้นเขาจึงให้เราเลือกคบคนว่าคบคนอย่างไรก็เป็นคนอย่างนั้นขอเจริญพร ภาษาบาลีว่า คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น ภาษาไทยเราว่าอย่างนี้ภาษาบาลีว่า ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นไรก็เป็นคนเช่นนั้น